สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ทะเบียนรถนายกลงพื้นที่น้ำท่วม นครศรีธรรมราช นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติ นครศรีธรรมราช เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวสาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยนายกรัฐมนตรีได้ออกเดินทางด้วยรถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ หมายเลขทะเบียน กไก่ออ่าง 5817 นครศรีธรรมราช ไปยังศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัย และสั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ ก่อนที่จะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัย และมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นลงพื้นที่ติดตาม และมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเดินทางกลับกรุงเทพ